สวัสดีค่ะ ดรบัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวีระวงศ์ครับ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ เอส วี บี นะ บางคนบอก โอ้โห เดี๋ยวจะเป็นสึนามิการเมือง บางคนก็บอก ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่แบบกับธุรกิจเฉพาะกลุ่มจริงๆ ดรบัณฑิตมองเรื่องของ เอส วี บี ยังไงบ้างคะ
คือมันเป็นปัญหาเป็นมันเป็นธนาคารที่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วพอปิดแล้วเนี่ยทางการก็ป้องกันไอ้ผลกระทบที่การปิดธนาคารเนี่ยจะนำไปสู่ไอ้การแพร่ขยายของความไม่เชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
ในระบบธนาคารพาณิชย์เขาก็เลยออกมาตรการมาเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ที่จะดูแลผู้ฝากเงินแล้วก็พวกที่พวกที่ให้เงินกู้ยืมกับธนาคารเหล่านี้ที่เป็นสถาบันการเงินนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่จะเข้ามาคล้ายๆป้องป้องกันไว้ก่อน เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าผู้ฝากเงินเนี่ยจะได้รับการดูแลนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้นี้คุณวีระวงศ์ได้พูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่การเข้าไปอุ้มนะ
ค่ะ
เพราะว่าธนาคารปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของธนาคารผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ก็สูญเสียไปเรียบร้อยแล้ว รวมถึงผู้ที่ลงทุนในในธนาคารนี้นะครับก็ก็ก็ถูกปิดไปส่วนที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือผู้ฝากเงินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ฝากเงินเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือประเภทที่มีการคุ้มครองเงินฝากนะครับ
ค่ะ
โดยการเสียค่าธรรมเนียมคุ้มครองเงินฝากซึ่งมีสัดส่วนน้อยแต่ว่าผู้ฝากเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะจะไม่ได้จะไม่ได้มีการคุ้มครองเงินฝาก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็เลยให้ทางสถาบันประกันเงินฝากสหรัฐเนี่ยเข้าไปคุ้มครองผู้ผู้ผู้ที่ฝากเงินทั้งทั้งหมดให้มีให้มีให้สามารถเข้าถึงเงินฝากที่เราฝากอยู่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีความมั่นใจว่าไม่ได้มีไม่เราเราไม่ได้สูญเงินสำหรับฝากแบงก์เนี่ยนะครับเพราะว่าทางการเข้ามาดูแลอีกอันหนึ่งก็คือตัวสถาบันการเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ทำธุรกรรมกับธนาคาร เอส วี บี เนี่ยนะครับแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาเรื่องสภาพคล่องเพราะว่าพอธนาคารเจ๊งไปเนี่ยก็จะไม่สามารถชำระหนี้อะไรได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยจะทำให้ธนาคารส่วนหนึ่งเนี่ยจะจะคล้ายๆกับว่าถูกกระทบตามไปด้วย ทางมาตรการที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ยก็จะให้เป็น เงินกู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเป็นผู้ปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือที่เกี่ยวโยงกับเรื่องนี้นะครับ โดยจะเป็นการปล่อยกู้ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
แล้วการปล่อยกู้เนี่ยก็จะมีสินทรัพย์มาค้ำประกันมาค้ำประกันปกตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งสินทรัพย์ที่จะมาค้ำประกันปกติเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ชั้นดี
ค่ะ
ที่เป็นสินทรัพย์ที่มีคุณภาพซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาล
ค่ะ
แต่นี้อย่างที่เราทราบเนี่ยพอพอดอกเบี้ยสหรัฐขึ้นไปมากๆเนี่ยราคาพันธบัตรรัฐบาลมันตกถูกไหม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ที่ที่ที่เราถือไว้เนี่ยมูลค่าหน้าตั๋วอาจจะร้อยหนึ่งแต่ว่าราคาในตลาดอาจจะเหลือเก้า
ค่ะ ถ้าจะขายวันนี้
เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
งั้นในในการนำไอ้พันธบัตรรัฐบาลมาค้ำประกันเงินเงินกู้จากเฟดเนี่ยเขาก็จะอนุโลมให้ตีราคาได้เท่ากับเงินหน้าตั๋วครับ
หน้าตั๋ว ค่ะ
เพราะยังไม่มีการขายเพียงแต่ว่าเอาเอามาเอามาค้ำค้ำประกันเพราะฉะนั้นนี่มันก็จะช่วยทำให้แบงค์ที่เอ่อที่ขาดสภาพคล่องจากเหตุการณ์นี้สามารถที่จะสามารถที่จะมี access ในการกู้เงินจากจากเฟดได้
ค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่ธนาคารกลางสหรัฐทำ operation นี้และขาดทุนนะทางกระทรวงการคลังก็จะมีวงเงินนะที่คุณวีคุณวีวงพูดถึงเมื่อกี้เนี้ยสองหมื่นห้าพันเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งที่ที่เฟดพร้อมจะทำก็คือการการอัดฉีดสภาพคล่องให้กับระบบนะครับใน
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือระบบการเงินทั่วไปแล้วนะที่ที่ที่เห็นที่จะคล้ายๆกับว่าเพื่อให้มั่นมั่นใจว่าทางระบบเองก็จะมีสภาพคล่องที่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
งั้นการตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะทันเหตุการณ์มากเร็วมากเลย
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าเฟดแล้วก็ทั้งทั้งสามองค์กรที่มาร่วมทำงานกันอันนี้ทำช่วง weekend เนี่ยนะเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ ประชุมกันด่วนเลย ออกมาตรการกันข้ามคืนค่ะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าอ่าเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเพิ่ง
วันศุกร์
จะปะทุขึ้นเมื่อวันศุกร์นี่เองใช่ไหม
ค่ะ
งั้น weekend นี้เขาไม่ได้พักกันเลยเขาก็นั่งคิดเรื่องนี้ว่าก็คงจะมีการตรวจสภาพนะครับว่าตอนนี้แบงก์อื่นเป็นยังไงแล้วก็ตัดสินใจที่จะที่จะทำมาตรการนี้เพื่อที่จะรักษาความเชื่อมั่นในระบบการเงินสหรัฐเพื่อที่จะไม่ให้อันเนี้ยมาเป็นปัญหาที่จะกระทบการเติบโตของของเศรษฐกิจ
ค่ะ
สามารถทำได้ค่อนข้างเร็วเป็นระบบเพราะว่าเขามีประสบการณ์มากอยู่แล้วจากปัญหาวิกฤต สองพันแปด แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนาเครื่องมือและกรอบกฎหมายต่างๆทำให้สามารถที่จะตัดสินใจได้เร็วแล้วก็ประกาศมาทันทีเลยก่อนที่ตลาดในเอเชียจะเปิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประกาศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะวันอาทิตย์เวลาสหรัฐนะครับ
ค่ะ ออกมาดึกๆ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็มานั่งดูกันว่าตลาดจะตอบรับยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตลาดหุ้นบ้านเรานี่กลุ่มแบงก์ก็ไม่รู้กระเทือนเรื่องนี้หรือเปล่านะ ก็ก็ราคาลดลงไป ดร.บัณฑิตคะดิฉันเรียกว่าอาถรรพ์แบงก์อักษรตัว S ขึ้นชื่อหรือเปล่า เพราะว่า Silvergate เพิ่งปิดไป แล้วก็มา เอส วี บี บรรสุก Signature ก็เป็นอีกกลุ่มคล้ายๆกับ Silvergate เหมือนกัน คือเป็นธุรกิจคริปโต ทีนี้เออแหมเราเจอซับไพรม์ปี สองพันแปด มาแล้วรอบหนึ่งนะ มาตัว S อีกแล้ว แต่หลายคนก็มองว่ามันมันเฉพาะกลุ่มไหม มันคริปโต มันสตาร์ทอัพ
เออมันมันมันคือมันมันมันต่างกับเมื่อปี
ค่ะ
สองพันแปด เยอะเลย
ค่ะ
คือปี สองพันแปด เนี่ยคือมันมีความเหมือนกันในแง่ของที่มาของปัญหานะ
ค่ะ
ก็คือดอกเบี้ยต่ำถูกไหม
ค่ะ
พอดอกเบี้ยต่ำคนก็กู้ถูกไหมฮะ
อ่า ค่ะ
ในกรณีของซับไพรม์เนี่ยคือกู้ไปซื้อบ้านนะพูดง่ายๆ
ซับไพรม์ ค่ะ
ถูกไหมกู้มาเก็งกำไรบ้านนะราคาราคาบ้านก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอา แล้วก็มีการ leverage โดยการทำให้โดยการออกพวก เอ็ม บี เอส ออกพวก ซี ดี โอ ใช่ไหมครับทำให้ทำให้ไอ้เงินที่กู้มาสามารถที่จะส่งต่อเป็นรอบนานขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาบ้านขึ้นยาวนะครับนั่นก็คือเกิดภาวะฟองสบู่ อันนี้คือปีสองพันแปดนะ
ค่ะ
แล้วพอดอกเบี้ยขึ้นฟองสบู่ก็แตกถูกไหมก็เลยมีปัญหา
ค่ะ
พวกเอ่อพวกแบงค์ที่ถือพวก เอ็ม บี เอส เอาไว้ก็ก็ขาดทุน แล้วก็นำมาสู่ ปัญหาที่จะต้องปิดเช่นกรณีของธนาคาร Lehman Brothers เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
กรณีนี้ก็คล้ายๆกันในเชิงเศรษฐศาสตร์ คือดอกเบี้ยมันต่ำมานานถูกไหม
ค่ะ
สภาพคล่องเยอะคนก็กู้เอาไปลงทุน อันนี้ก็เอาไปลงทุนสตาร์ทอัพเอาไปลงทุน tech ถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เติบโตมากตอนนี้พอเศรษฐกิจมันเปลี่ยนเกิดโควิด เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างมันมันมันจะรอตัวลง คนก็ไม่กล้าลงทุนนะครับ ก็คล้ายๆกับ wait and see ก็ทำให้แบงค์ที่ปล่อยกู้คนสิ่งพวกนี้เริ่มถูกกระทบในแง่ของรายได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยนำมาสู่การขาดสภาพคล่อง แล้วก็พยายามแก้ปัญหา โดยการขายสินทรัพย์ที่ลงทุนเอาไว้นะครับ เช่นพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมแต่ตอนนี้ราคาดอกเบี้ยมันขึ้นไปเยอะ
ค่ะ
ราคาพันธบัตรมันก็ตกถูกไหมฮะพอขายก็ขาดทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขาดทุนไปอะไรหนึ่งจุดแปด billion อะไรเนี่ยแหละพอขาดทุนเสร็จก็พยายามที่จะ
ค่ะ
make up โดยการเพิ่มทุนถูกไหม
ค่ะ
ตอนนี้พอเพิ่มทุนประกาศเพิ่มทุนมาตลาดการเงินก็มันก็ไม่ตอบรับใช่ไหมครับ
ค่ะ
หุ้นตกไปหกสิบเปอร์เซ็นต์มั้งเมื่อเมื่อเมื่อตอนมันพฤหัส
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยมันก็เลยนำนำไปสู่ข่าวว่าเอ่อมีเนี่ยอย่างที่คุณบอกเนี่ยมีการส่งข้อความวิเคราะห์กันใหญ่เลยนะ
ค่ะ
เพื่อจะให้คนมามาถอนเงินไงถูกไหม
โซเชียลนี่มีผลจริง ๆค่ะ
อ่าพอพอถอนเงินวันรุ่งขึ้นเฟดก็ตัดสินใจปิดเลยนี่คือวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อให้มันทุกอย่างมันนิ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มานั่งดูด้วยว่ามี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 อะไรแบบนี้อีกไหมนะครับ
ค่ะ
ก็มีชื่อธนาคารซิกเนเจอร์เข้ามาใช่ไหม
ค่ะ คริปโต
ก็คล้ายๆกับคิดว่าคงจะคล้ายๆกัน แล้วพอเอ่อเราเนี่ยช่วง weekend เนี่ยเราก็คิดว่าวันจันทร์นี้น่าจะมีการประกาศอะไรออกมาถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าเขาส่งข่าวมาว่าเฟดจะประชุมพิเศษใช่ไหม
ประชุมวันจันทร์ ค่ะ
ใช่ครับ แต่พอคืนเมื่อคืนนี้ประกาศออกมาแล้วก็แสดงว่าเขาเขาก็ตัดสินใจที่จะทำก่อน
ด่วนเลย ค่ะ
ตลาดการเงินทั่วโลกจะเปิด เพราะว่าตลาดแรกๆที่จะเปิดเลยเนี่ยตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ค่ะ
เปิดก่อนเรา
ค่ะ
สามสี่ ชั่วโมงถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ไล่ไปที่เอเชียนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปที่ยุโรปนะแล้วคืนนี้ก็ไปที่อเมริกาอันนี้เราก็จะดูว่าเนี่ยตลาดแต่ละตลาดมี
ค่ะ
reaction ยังไงกับข่าวที่ออกไปนะครับตอนนี้ก็ดูดูดูเนี่ยดูอยู่บางบางอันก็ขึ้นบางอันก็ลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดร.บัณฑิต คนไทยถามอย่างเดียว มันจะกระทบถึงบ้านเราไหม มันจะเป็นเหมือนแบบตอนแฮมเบอร์เกอร์ คือแฮมเบอร์เกอร์บ้านเราก็ไม่ค่อยกระทบค่ะ
โอ้ยอันนี้อันนี้มันเล็กมากครับอันนี้มันเป็นเรื่องของแบงก์ในแคลิฟอร์เนียนะ
อา ค่ะ
คือแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่แบงก์ที่มีสาขาทั่วโลกที่ไหนอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นแบงก์ที่ที่จำกัดอยู่เฉพาะพื้นที่แล้วก็จำกัดอยู่เฉพาะแค่ธุรกิจ ที่ปล่อยกู้ให้กับพวก tech industry พวกสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้เป็นเป็นเป็นสำคัญ
สตาร์ทอัพ ค่ะ ค่ะ
งั้นในในแง่ของฐานลูกค้าฐานนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่มีธุรกรรมกับแบงก์ในเอเชียผมพูดง่ายๆเพราะเขาดูแลของเขาอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ไอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ส่งผลกระทบที่ที่จะตามมาเนี่ยในแง่ของไอ้การมีธุรกรรมระหว่างกันเนี่ยคงจะเป็นศูนย์นะผมว่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของไอ้ความเชื่อมั่นใช่ไหมในแง่ของผลกระทบไอ้ในแง่ถึงไอ้ที่มากระทบตลาดกระทบความเชื่อมั่นแล้วก็ส่งต่อมาเนี่ยมันก็คงจะเหมือนเป็นกันเหมือนเป็นกันเหมือนกันทุกประเทศนะครับถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ตลาดจะวิเคราะห์กับเฟดที่ออกมาจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าคราวนี้ต้องต้องชมเฟดกับกระทรวงการคลังสหรัฐนะที่
เฟด ค่ะ
take action ได้เร็วมากพูดง่ายๆเร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้อะ
ค่ะ เออ ค่ะ
นะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแสดงว่าเขาเขาก็เขามีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเจเน็ต เยเลนก็เคย เคยนั่งเป็นประธานเฟดมาก่อนเนี่ยก็คงแบบ โอ้ ต่อสาย
คนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ ครับ
<laughs> ค่ะ ดร.บัณฑิตที่นี่มาเรื่องของเราแล้วค่ะ หรือเมื่อการเมืองไม่ตอบรับแก้คอร์รัปชันแหมพอไปถามเนี่ยคนส่วนใหญ่บอกโอ้โหเรื่องแรกเลยอยากให้แก้เรื่องของคอร์รัปชันแต่มันมันจะแก้ได้ไหมคะ
อ่า
ดร.บัณฑิต ดร.บัณฑิตก็ก็สะท้อนมุมมองเรื่องนี้ค่ะ
คือ ครับคือคือผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเราดูนโยบายพรรคการเมืองต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันจะออกมาในแง่ของการพยายามจะให้พยายามจะแถมพยายามจะอะไรใช่ไหมเพื่อจะบรรเทาความความเดือดร้อน
ค่ะ
แต่จริงๆถามว่าปัญหาที่ประชาชนอยากให้แก้จริงๆเนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับแน่นอนเรื่องปากท้องก็ก็สำคัญ แต่ผลสำรวจที่ออกมาจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าแล้วก็ทางมูลนิธิเพื่อเพื่อคนไทยเนี่ยชัดเจนเลยว่าการแก้คอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาอันดับต้นๆเลยนะอันดับแรกเลยล่ะที่คนไทยอยากให้รัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยแก้ปัญหาแล้วก็อยากให้พรรคการเมืองเนี่ยมีนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันเป็นนโยบายหลักเลย
อืม ค่ะ
นี่มันมันมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจคนไงใช่ไหม
ค่ะ
เราเราเราอาจจะไม่ออกไปพูดนะเป็นการในทางสาธารณะเนี่ยแต่ว่าถ้าถาม เป็น survey เนี่ยคนจะสะท้อนเรื่องนี้ออกมาเพราะมันเป็นเป็นปัญหาใหญ่จริงๆทุกคนรู้หมดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้มีข่าวเปิดโปงอะไรกันเนี่ยมันยิ่งชัดเจนเลยว่ามันมีมันมีมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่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 ในใจคน แต่นี้ในทางตรงกันข้ามถ้าเราถามมันมีพรรคการเมืองที่สนใจเรื่องเหล่านี้จริงขนาดไหนเนี่ยเท่าที่เขาทำ
ค่ะ
survey มาเนี่ยมันก็มีพรรคการเมืองแค่สามพรรคเองนะ ที่มีนโยบายต่อต้านการทุจริตอ่ะ
ต่อต้านคอร์รัปชันใครบ้าง
เออที่ที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือนี่เงียบเลยนะ
ค่ะ
ที่เหลือเงียบเลยผมก็เลยคิดว่านี่มันเป็นช่องว่างที่ที่เปิดโอกาสนะ ให้พรรคการเมืองที่ที่ถ้าต้องการจะขับเคลื่อนอันนี้เป็นนโยบายหลักเลยนะ แล้วก็มีความตั้งใจสูงเนี่ยประชาชนจะสนับสนุนนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนรออยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ก็เลยจะเชียร์นะจะเชียร์พรรคการเมืองที่ที่ที่คล้ายๆกับว่าต้องการจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคม
ค่ะ
ผมว่าการการที่จะประกาศเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของเขาแล้วก็ประกาศว่าจะทำอย่างจริงจังเนี่ยแล้วก็เสนอนโยบายเสนอแนวทางเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งสิ่งเอ่อสิ่งที่ประชาชนอยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นสักทีใช่ไหม
ค่ะ
แต่สมัยก่อนมันไม่มันไม่ไม่ไม่มีใครคอยทำอะไรเนี่ยเราก็รู้ว่าปัญหามันมีแต่จะแย่ลงแย่ลงครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเพียงสะท้อนว่าเป็นโอกาสให้พรรคการเมืองที่ที่คล้ายๆกับว่าต้องการสร้างการการเปลี่ยนแปลง น่าจะน่าจะน่าจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพัฒนาความคิดและก็แนวนโยบายและความตั้งใจที่มีอยู่แล้วนี้ออกมาให้ให้ให้ประชาชนรับทราบเป็นทางเลือกนะแล้วก็เป็นความหวังด้วยครับ
ค่ะ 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 ดร.บัณฑิตสะท้อนไว้นะคะว่าคือถ้าถ้าพูดว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็เปลี่ยนกันมาหลายพรรคการเมืองนะใครมาบริหารประเทศนี่ก็เปลี่ยนพรรคเปลี่ยนรัฐบาลผสมมาตลอด แต่ช่วง สิบห้า ปีเหมือนกันเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันกลับเหมือนกับจะแรงขึ้นรุนแรงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
ค่ะ
คือตัวเลขนี่มันสะท้อนชัดเจนนะจากที่องค์กรความโปร่งใสระหว่างประเทศเขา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 ทำเนี่ย แต่บ้านเราการรับรู้เนี่ยคล้ายๆกับ คล้ายๆกับรู้ว่าว่ามีปัญหาแต่ว่าไม่ไม่อยากจะรับรู้อ่ะแต่ว่า
เออ
ไม่อยากจะยอมรับว่าปัญหามันรุนแรงผมคิดว่าอันนี้เป็นทุกเป็นทุกสมัยเลยไม่ว่าใครจะมาเป็น เอ่อใครจะมาเป็นรัฐรัฐบาล แต่ผมคิดว่าถ้าเราดูในบริบทของผู้เล่นในภาคการเมืองของเรานะ ผมว่าสิบห้าปีเนี่ยทุกคนได้มาเป็นรัฐบาลหมดแล้วอ่ะถูกไหม
เออ
แต่ปัญหา
ครบ
ปัญหามันอาจจะยุบอาจจะเป็นสักพรรคพรรคสองพรรคที่ที่เป็นพรรคใหม่
ที่เพิ่งเกิดใหม่ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเข้าเข้ามาหมดแล้วแล้วก็อยู่ในอยู่กับปัญหามาแล้วแล้วก็อยู่กับช่วงที่ตัวเลขมันสิบห้าปีมันมันแย่ลงตลอดแต่นี่อันหนึ่งที่ที่ต้องเรียนก็คือว่าเราอาจจะอย่าเพิ่งไปท้อใจนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีหลายประเทศเลยที่ที่เคยเป็นแบบเราอะ
ค่ะ อ่า
ปัญหาคอร์รัปชันรุนแรงแต่เขาก็แก้แก้ได้ยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ฮ่องกงตอนนั้นสมัยกลับไปสามสิบปีแล้วก็
อินโดนีเซียอ่าฮ่องกงค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็แย่มากเลย
ค่ะ
พาคนไข้ไปโรงพยาบาลเนี่ยจะหามขึ้นเตียง เข็นก็ไปโรงพยาบาลนี่จะต้องจ่ายตังค์นะพูดง่ายๆสิงคโปร์ก็เคยมีกรณีที่เอ่อที่
อืม ค่ะ
ที่มีข่าวนะไต้หวันเนี่ยเคยชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ
เกาหลีใต้นี่ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
ชัดอืม ค่ะ
แต่ประเทศเหล่านี้เนี่ยยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาแต่เขาก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นประเทศอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละ
ค่ะ
นี้ถ้าดูในการจัดอันดับประเทศที่มีคอร์รัปชันเยอะเนี่ยสี่ห้าประเทศนี้จะอยู่อันดับดีกับเราหมดเลยนะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยจะอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นตารางฟุตบอลก็อยู่ท้ายๆตารางใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
แต่ของเขาเนี่ยจะอยู่ในระหว่าง top ยี่สิบ top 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 สิบไป
ค่ะ
และที่สำคัญนะคือถ้าเรามาดูในแง่ของสิ่งที่สี่ประเทศนี้ทำในการแก้ปัญหา
ค่ะ
มันจะมันเหมือนกัน
ค่ะ
อันแรกสำคัญสุดเลยก็คือ การบังคับใช้กฎหมายจะต้องจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับปลาตัวใหญ่ ทั้งในภาคธุรกิจภาคราชการและภาคการเมืองที่ทำผิด
ค่ะ
ให้เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้าจุดนี้ทำไม่ได้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศก็จะไม่เชื่อว่าคอร์รัปชันแก้ไขได้ถูกไหม
ค่ะ
ก็คือถ้าเรารู้ว่ามีคนที่ไม่ดีเออ เป็นคอร์รัปชันแต่ว่าไม่เคยถูกจับเนี่ยแต่สี่ประเทศที่เขาทำหมดเลยยกตัวอย่างอย่างไต้หวันเนี่ยมีประธานาธิบดีโดดหน้าผาตายถูกไหมถูกจับ
อา ๆ อืม เชเปลี่ยนค่ะ
เกาหลีใต้นี่ชัดเจนเลยใช่ไหม
ค่ะ
ผู้หญิงล่าสุดเนี่ยใช่ไหมที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
ที่ที่ที่ถูกจับติดคุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของฮ่องกงเอ่อตัวผู้อำนวยการกรมตำรวจของเขาเนี่ยที่เป็นคนอังกฤษนะ ก็ถูกเรียกตัวมาขึ้นจับขึ้นศาลที่ที่ที่ฮ่องกง สิงคโปร์ก็มีรัฐมนตรีแขวนคอตายเพราะว่ามีข่าวพัวพัน
อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้ที่เวียดนาม จำได้ไหมเพิ่งเปลี่ยนตัวนายกไปเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดล่าสุดเลยก็ที่มาเลเซีย
อ๋อที่โดน
ที่ประธานาธิบดีคนที่แล้วเพิ่งโดนเนี่ยถูกไหม
ค่ะค่ะจ
เนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ความเนี่ยความความความกล้าที่จะที่จะทำเรื่องเหล่านี้เนี่ย
จจำคุกค่ะ
มันสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมว่าขนาดแม้แม้แต่ปลาตัวใหญ่ก็สามารถที่จะเอาผิดได้ใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้คนมีความเชื่อในในในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วม แต่นั้นก็คือเรื่องของความโปร่งใสนี่สำคัญมากเลยความโปร่งใสในระบบราชการ
อืม
ความโปร่งใสในภาคธุรกิจ แล้วก็เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นระบบเนี่ยมัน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 จะมี list เลยนะ ของสิ่งที่สามสี่ประเทศนี้เขาทำแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันนะ ประชาชนก็ active นะเป็น active citizen ใช่ไหมครับ คอยที่จะเปิดโปงคอยที่จะไม่ยอมและคอยที่จะเอาผิด การการบังคับใช้กฎหมายก็เข้มแข็งมันมันมันจะมี list ของมันเลย ว่าว่าประเทศที่เขาทำได้เหล่านี้เขาทำอะไรบ้างนะครับ ของเราต้องพยายามทำให้ครบทั้งห้าข้อนี้แหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายที่จะออกมาจากภาคการเมืองก็ต้องเน้นในห้าห้าข้อนี้แหละ ซึ่งมันเป็นมันพิสูจน์แล้วไงว่าว่าทำได้และสมัยนี้เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตัวเทคโนโลยีมันช่วย ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้ ความลับไม่มีในโลกอะพูดง่ายๆ
เออ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมันจะเป็นตัวช่วยและที่สำคัญก็คือถ้าเราดูประเทศใหม่ๆนะ อย่างประเทศใน Eastern Europe นะที่เพิ่งเป็นประเทศมาได้สักสิบยี่สิบปี พวกนี้ไอ้ตัวคอร์รัปชันก็จะต่ำมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะทุกอย่างเขาจะใช้เทคโนโลยีหมดเลย
อืม
ในการติดต่อราชการเนี่ยจะไม่มี
ค่ะ
face to face
อื
face to face หมายความว่ามาเจอหน้ากัน
มค่ะ ค่ะ
อย่างเราไปติดต่อราชการเจอหน้าเนี่ยก็อาจจะมีคนมาหนีบแขนเราไปคุยแล้วใช่ไหม
อา
อะไรแบบนี้แต่ของเขานี่ทุกอย่างติดต่อโดยระบบคอมพิวเตอร์หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันก็เลยมันก็เลยไม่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 มีคนกลางใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
โอนเงินเข้าตรงนี้ปลอมเซ็นตรงนี้ส่งไปเคลียร์กันออกมาเป็น เป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยได้มากเลย
ค่ะ
ทำให้สิ่งที่มันเคยเป็นปัญหานะจะต้องทำโน่นทำนี่เนี่ยมันจะทำไม่ได้แล้วไง
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นมันมีเครื่องมือหลายอย่างที่มันจะช่วย
ค่ะ
แต่ประเด็นคือว่าของเราเองไม่พยายามที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้อย่างจริงจัง ใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ ดร.บัณฑิตก็ให้มุมมองเรื่องระบบอุปถัมภ์ไว้ด้วยเนอะ บ้านเราบางคนก็บอกว่าโอ้
อ๋ออันนั้นตัวตัวตัวอันนี้ผมว่าเป็นตัวหลักเลยล่ะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีของสังคมนะในอดีตนะการช่วยเหลือกันเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่นี้ผมคิดว่าถูกถูกไปใช้ในทางที่ผิดอ่ะ ไปไปเป็นการสร้างเครือข่าย
ค่ะ
<laughs> ทำผิด
เออ
แล้วก็ปกป้องกันเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่ถูกปกป้องเนี่ยยิ่งได้ใจไงใช่ไหม
ค่ะ
กลายเป็นรู้สึกว่าตัวเองมีมีอะไรอ่ะมีมีมีความเป็นพิเศษอ่ะใช่ไหม
อ่า
ไปทำอะไรไม่ได้ก็เลยยิ่งยิ่งทำให้การทุจริตคอร์รัปชันยิ่งจะมีมากแล้วก็โจ่งแจ้งขึ้นใช่ไหมโจ่งแจ้งขึ้น สมัยก่อนนี่คนที่ทำผิด
ค่ะ
ยังไงอายนะยังยังไม่กล้าเปิดตัวนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยนะโอ้เดี๋ยวนี้บ้านใหญ่โตรถใหญ่คันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ เออ
เนี่ยมันคือมันมันรู้สึกว่ามันมันมันคล้ายๆกับมัน มันไปของมันค่อนข้างจะแรงใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างจะจะคล้ายๆกับโจ่งแจ้งมากแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเกรงกลัวครับ
ค่ะ หลายๆประเทศนี่อดีตนายกเขาเขาถูกจำคุกอะไรมาหลายต่อหลายครั้งหวังว่าเทคโนโลยี
เนี่ย
จะเป็นเหมือนที่ดร.บัณฑิตบอกนะคะ จะช่วยลด คอร์รัปชันหรือว่าให้หายไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะ ดร.บัณฑิต นิจถาวรนะคะค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ